สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่กับผม mystyle marvel คนเดิมในคลิปในวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงประเด็นของ Made in abyss season สอง ในตอนที่ หก แล้ว เรียกได้ว่าเดินทางกันมาครึ่งทางแล้วนะครับ และนับแต่ตอนนี้เป็นต้นไป Made in abyss season สอง นั้นจะเริ่มปวดตับแล้วนะครับ และมันจะปวดหนักขึ้นเรื่อยๆด้วย จะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันเลย ประเด็นแรกในวันนี้ครับ คือการแลกเปลี่ยนยังโชคดีของตัวริโกะครับที่ตัวมาจิคาเจียนั้นได้ห้ามเอาไว้ เพราะถ้าคาเจียไม่ห้ามเอาไว้แล้วก็ริโกะก็ได้พิกลพิการเดินทางสู่อบีสไปแล้ว และคาเจียก็ยังบอกด้วยครับว่าเขาเห็นมามากมายแล้ว คนที่ขอแลกเปลี่ยนกับตัวของเบลาฟู ซึ่งแต่ละคนก็ไปไม่รอดสักคน ในจุดนี้ครับมันหมายความว่า ในหมู่บ้านหรือคนนอกหมู่บ้านก็ตามมีคนหลายคนแล้วที่แลกเปลี่ยนของกับเบลาฟู ซึ่งมูลค่าจะซื้ออะไรสักอย่างของเบลาฟูนั้นมีมหาศาลมาก เพราะด้วยปกติของร่างกายเบลาฟูครับที่ตัวเขาเป็นตะขาบขนาดใหญ่ความยาวก็มากจนเหลือเชื่อแล้ว ดังนั้นควรคิดให้ดีก่อนจะลงทุนอย่างยิ่ง ประเด็นต่อมาครับ การไล่ล่าหรือการเชื้อเชิญนั่นเอง เรียกได้ว่าสิ่งนี้เป็นวัฒนธรรมทั่วไปที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ คนในหมู่บ้านก็ต้องทำการล่อศัตรูจากภายนอกเข้ามา หรือก็คือการล่อผู้ล่าเข้ามาในหมู่บ้านของตน สาเหตุที่พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ครับ ก็เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งของที่อยู่ในหมู่บ้าน เหมือนการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนั่นแหละครับ ยิ่งสินค้ามีคุณค่ามากเท่าไหร่ความเสี่ยงในการลงทุนก็ยิ่งมากเช่นกัน การไล่ล่าครั้งนี้จะดูน่ากลัวขนาดไหนครับ แต่คนในหมู่บ้านนั้นทำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถึงแม้ต้องตายก็ตาม สำหรับการมีชีวิตอยู่ของพวกเขานั้น การเพิ่มมูลค่านั้นย่อมเป็นเรื่องที่ดีเสมอ และคุ้มค่าที่จะเสี่ยง ประเด็นต่อมาครับ พรุชกา และในที่สุดครับ เราก็เห็นพรุชกาอีกครั้งแล้ว ในรูปแบบของนกหวีดโฉมใหม่ ที่ทางเจ้าของร้านแกะสลักนั้นได้เตรียมมาให้กับตัวของริโกะ ในตอนนี้ครับ นกหวีดพรุชกานั้นสามารถใช้งานได้เหมือนนกหวีดขาวทั่วไปแล้ว หรือพูดง่ายๆคือตอนนี้นกหวีดขาวของริโกะนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วและพร้อมใช้งานแล้วด้วย ประเด็นต่อมาครับ เจ้าของร้าน อย่างที่ตัวของมาจิคาเจียเคยอธิบายไปแล้วครับว่าปกติแล้วคนในหมู่บ้านนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาตามความต้องการของตัวเอง ตามกิเลสที่ตนเองมี ยิ่งมากมายเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างร่างกายที่น่ากลัวเท่านั้น ซึ่งเจ้าของร้านนี้ก็กรณีเดียวกันครับ ตัวร่างกายของเขานั้นก็คือร้านแห่งนี้ที่เราได้เห็นนั่นแหละครับ กิเลสหรือความปรารถนาของเขาก็คือการตั้งอยู่กับร้านแบบนี้ ดังนั้นทำให้ร่างกายของเขาเชื่อมติดกับร้านแห่งนี้ เขาไม่สามารถหนีไปไหนได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ตามความปรารถนาดั้งเดิมของเขา แต่ก็เป็นโชคดีของเขาครับ ที่ชีวิตสุดท้ายของเขาได้ทำการแกะสลักนกหวีดขาวของตัวริโกะเป็นที่เรียบร้อย เป็นความสวยงามสุดท้ายที่เขาได้เห็น ก่อนจะได้เสียชีวิตลงไป ต่อมาครับ การแลกเปลี่ยนของริโกะเนื้อเรื่องตอนนี้เดินเร็วไปนิดหนึ่งครับ แต่ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง ตอนที่มาจิคาเจียได้ร่างใหม่มา ถ้าถามว่าทำไมอยู่ดีเขาถึงได้ร่างใหม่มาเร็วขนาดนั้น นั่นเพราะการแลกเปลี่ยนของริโกะครับ ท่านผู้ชมสังเกตตอนนี้ดีๆ ตัวของริโกะนั้นได้ตัดผมสั้นไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นคือการแลกเปลี่ยนของริโกะนั่นเอง อย่างที่เคยบอกไว้เหมือนกันครับว่า ปกติแล้วมนุษย์ในหมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นของที่มีค่าอย่างมหาศาล ใครๆหลายๆคนต้องการอวัยวะและร่างกายจากมนุษย์ ดังนั้นเส้นผมของริโกะเลยมีค่ามาก ในการแลกเปลี่ยนร่างกายของมาจิคาเจียให้เป็นรูปร่างใหม่ ซึ่งร่างกายนี้ก็พิเศษกว่าเดิม ร่างกายนี้ให้มาจิคาเจียนั้นสามารถวิ่งได้เร็วเกินกว่าขีดจำกัดที่เขาเคยมี ถือเป็นโชคดีของกลุ่มริโกะครับที่ได้รู้จักคนที่ชื่อว่ามาจิคาเจีย พอท้ายที่สุดแล้วตัวของมาจิคาเจียนั้นก็ช่วยกลุ่มของริโกะทุกทาง ไม่ว่าเขาต้องการผลประโยชน์หรือไม่ และทำให้ริโกะสามารถรอดจากสถานการณ์ผู้ล่าครั้งนี้ไปได้ ประเด็นต่อมาครับ เลกุสมบัติบริสุทธิ์ ผมขอตั้งชื่ออย่างนี้ตามสีของมันเลยนะครับ โดยสิ่งที่เราเห็นตรงหน้านี้ครับ คือพลังของนกหวีดขาวพุชก้านั่นเอง โดยแต่เดิมแล้วนกหวีดขาวนั้นมีความสามารถในการเปิดใช้งานสมบัติศักดิ์สิทธิ์ โดยเป็นสมบัติที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ใช้โดยตรง ซึ่งในตอนนี้ก็คือตัวของเลกุนั่นเองครับ หากท่านผู้ชมยังไม่ลืม ตัวของเลกุนั้นก็คือสมบัติศักดิ์สิทธิ์จากก้นบึ้งของอบีส เรียกได้ว่าถือเป็นสมบัติลึกลับชิ้นหนึ่งของตัวริโกะเลยก็ว่าได้ และด้วยการประสานกันของพลังนกหวีดขาวของตัวริโกะครับ ทำให้เลกุนั้นได้ร่างกายใหม่ที่เราเห็น ซึ่งร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ร่างกายเดียวกันกับที่เราเห็นในตัวของ Movie Door of the Deep Soul ที่เป็นร่างกายสีดำเต็มไปด้วยความคลั่ง และถ้าเราดูจากตอนนี้ดีครับ ตัวของเลกุนั้นได้รับความเร็วอย่างมหาศาล ทางเรี่ยวแรงที่มีมากกว่าเดิมอย่างมากเลยครับ อีกทั้งในร่างนี้หมวกของเลกุได้มีการเปลี่ยนแปลงสัญลักษณ์ด้วย ที่แต่เดิมแล้วสัญลักษณ์บนหมวกของเลกุนั้นจะเป็นสัญลักษณ์ของการยิงพลังงาน ตามจนที่สามารถยิงขึ้นมาได้ แต่ครั้งนี้มันกลายเป็นรูปหัวใจหรือรูปโครงกระดูก ซึ่งในจุดนี้ก็อาจจะสื่อถึงพลังบางอย่างที่ตัวเลกุมีก็ได้ครับ และประเด็นต่อมาครับ จูโรอิโมหนึ่งในสามนักปราชญ์ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากครับ ที่อยู่ดีตัวของหมู่บ้านนั้นก็มีสามนักปราชญ์คนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมา แทนที่ตัวของเวโก้ ซึ่งความปรารถนาของตัวจูโรอิโมนั้นก็คือการต่อสู้ เมื่อใดก็ตามที่มีการต่อสู้ ตัวของเขานั้นจะกระโจนเข้าใส่ศัตรูโดยไม่คิดอะไรทั้งนั้น โดยตรงกันข้ามกับสามนักปราชญ์คนอื่น ที่เวลาจะโผล่ตัวออกมานั้นเป็นไปได้ยากมาก หรือพูดง่ายๆคือตัวสามนักปราชญ์นั้นไม่ใช่คนชอบเสี่ยงนั่นเองครับ โอเคครับท่านผู้ชมและคลิปในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับโดยในตอนถัดไปนั้นจะมีการเล่าที่เกี่ยวข้องกับภาพที่เราเห็น ไข่สีเหลือง ไข่อะไรบางอย่างที่เราได้เห็นตั้งแต่ตัว trailer แม้แต่ตัวของ โอ พี ก็มีการปรากฏเช่นกัน ซึ่งไข่นี้มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องเป็นอย่างมาก และเรียกได้ว่าเป็นจุดพลิกผันของเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมในตอนถัดไปครับสำหรับวันนี้ถ้าผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ และตอนนี้ครับผมติดเอเปกเป็นอย่างมากทำให้บางทีอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ